ราศีถัดไปนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับเรื่องของการงานชาวราศีกันย์นะคะ เป็นจังหวะดีมากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังรองานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ โยกย้ายงานไปในตำแหน่งที่ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ได้รับการยอมรับนะคะ จากคนรอบข้างด้วยนะคะเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความแอคทีฟในการหาเงินนะคะ ทำให้มีโอกาสในเรื่องของการได้รายได้นะคะสำหรับคนที่นะคะกำลังจะลงทุนนะคะ เป็นจังหวะที่ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีโอกาสดีๆในเรื่องของด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของอสังหา แล้วก็อาจจะได้บ้านใหม่นะคะ เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกันย์ คนโสดนะคะ อาจจะเป็นช่วงลงใจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณกำลังนะคะ คุยด้วยนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่ความรักกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ หรือว่านะคะ ได้เติมเต็มในเรื่องของความรักนะคะ มีธุรกิจหรือการมีการลงทุนร่วมกันในทางที่ดีขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังเพราะว่างานหนักนิดนึงอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ ระวังปวดเมื่อยนะคะ ปวดหลังปวดกระดูกแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อค่ะ สำหรับสายมูนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เน้นในเรื่องของการทำบุญในการให้ชีวิตสัตว์นะคะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ มีโอกาสในช่วงนี้นะคะ สวดมนต์นะคะ ทำสมาธิเพื่อเป็นการสร้างพลังงานให้ดวงนะคะ สายมูนะคะ ช่วงนี้ไหว้ขอพรพระแม่นะคะ ลักษมีเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการเงินความรักนะคะ ทำให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ